แล้วมันรบกวนกัน ดังนั้นพี่จะมาชวนน้องเนี่ยตั้งสัตย์ปฏิญาณในเรื่องของการเปลี่ยน พวกคุณยังประมาทและยังมองว่าอีก1 ปีของบดินทร์มันจะทำให้คุณสอบติด คุณไม่รู้จักคู่แข่งของคุณ เหมือนที่พี่มีโอกาสไปเจอเด็กแต่ละโรงเรียน พี่ไปมาหลายโรงเรียน มันไม่อึกกระทึก มันไม่เสียงดัง และมันก็ไม่โครมครามขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กม.4 หรือม.5 และที่น่าสนใจเป็นเด็กที่มีแบรนด์การศึกษาที่มีคนรู้จักน้อยกว่าบดินทร์เดชาด้วยซ้ำอันนี้คือความน่าแปลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้น อยากจะบอกน้องๆว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด แล้วเราไม่อยากให้เพดานของห้องประชุมที่มันมีระดับที่ใกล้กับเสียงของเรา มันเกิดเป็นเอ็กโคบนล่าง ซึ่งพี่อยู่สูงกว่าคุณ พี่จะถูกกดด้วยเสียงอื้ออึง พี่เชื่อว่าวันนี้หลายๆ คนมีคณะที่อยากจะเข้า พี่อยากให้คุณกล้า กล้าเรียกสถาบันนั้น ด้วยตัวของคุณเอง ถามว่าการกล้าเรียกสถาบันนั้น มันมีความหมายอย่างไร มันมีความหมายมาก มันเป็นการเรียกพลังให้กับตัวเราตั้งแต่ม.5 พี่ให้เวลาคุณแค่3 วินาที ให้คุณเลือกมา1สถาบัน1สถาบันพอนะ ที่คุณอยากจะเข้า ไม่ต้องมีคำว่ามหาวิทยาลัยนำหน้า เช่น คุณอยากเข้าธรรมศาสตร์ คุณพูดเลือกนึกธรรมศาสตร์ไว้ในใจ คุณอยากเข้าจุฬา คุณเตรียมแค่คำว่า จุฬาลงกรณ์พี่เชื่อมั่นว่าวิทยุจุฬาหรือว่าจุฬาลงกรณ์น่าจะมีส่วนช่วยน้องๆในหลาย ๆ เรื่อง ทั้งเรื่องของข้อมูลเรื่องของการให้คำแนะนำและเรื่องของปัญหาต่างๆ ด้วยนะคะกฎข้อแรกเลยที่พี่อยากจะชวนน้องๆเปลี่ยน ข้อแรกอันนี้ง่ายดายที่สุดเลย คือในแต่ละวันเนี่ยเวลาที่เรานั่งจับกลุ่มคุยกันใช่ป่ะเราก็อาจจะมีแบบว่าอุ้ยเมาเรื่องโน้นตกลงอ้ำเลิกกับโน้ตจริงหรือเปล่า คนโน้นเป็นยังไงเฮ้ยดาราเรื่องนี้ถึงไหนแล้ว ละครตอนนี้เป็นอย่างไร ลองเปลี่ยนดู เราลองมาตั้งเสวนาสภาคนพันแอดกัน เป็นสภาพันแอด วิธีการคือเราอาจจะแบ่งเป็นโซน กลุ่มนี้รับผิดชอบโซนภาคเหนือ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็คอยตามข่าว กลุ่มนี้รับผิดชอบภาคกลาง อาจจะเป็นกลุ่มของติดตามข่าวจุฬาลงกรณ์ติดตามข่าวธรรมศาสตร์ แล้วเราก็มารายงานมาอัพกัน ข้อมูลรับตรงน้องรู้ไหมว่าเขารับสมัครกัน 15 วันเอง น้อยมากเลย พี่ก็ถามอาจารย์บอกอาจารย์ทำไมรับสมัครน้อยอย่างนั้นน่ะน้องเขายัง กว่าเขาจะเม้น Facebook ได้หมดเนี่ย มันยังใช้เวลานานกว่า 15 วันเลย อาจารย์ก็บอกว่าเขาวัดเด็กที่มีความสนใจ ดังนั้นบางทีภารกิจเราเยอะ งานเราเยอะกิจกรรมเราแยะ เราอาจจะหลุดดังนั้นแบ่งกลุ่มเลย เราตั้งขึ้นมาเลย สภาพันแอดเลย ก็คือพันของเรา admission อย่างพี่นัทเนี่ยพี่นัทจะเป็นยุคเอนทรานมันก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งแต่พวกคุณเนี่ยเป็นยุคคนพันแอดมันก็จะอีกโหมดหนึ่งข้อที่2ค่ะอันนี้ชวนอีก ชวนเปลี่ยน เวลาคุณเรียนหนังสือที่สถาบันใดสถาบันหนึ่งคุณอย่าเพิ่งไว้วางใจนะว่าจะสอนครบตามหลักสูตรปัจจุบันเนี่ยเขามีการปรับหลักสูตรจากปี 44 เป็นปี 51 แต่ว่ามันใกล้กันมากส่วนที่มันต่างกันคือการวัดผลแต่ว่ากรอบเนื้อหาเนี่ยเหมือนกันหมดพี่จึงชวนคุณคือเราไปดูว่ากรอบการศึกษาของม.6 ม.5 ม.4 มันเรียนอะไรบ้างเพื่อที่จะเช็คอาจารย์ของโรงเรียนเราด้วยคุณเชื่อไหมว่าหลายโรงเรียนเรียนไม่ครบตามหลักสูตรบดินทร์อาจจะครบหรืออาจจะมีก็ได้ที่บางรายวิชาอาจารย์ข้ามไปตรงนี้เนี่ยนะคะมันจะเลิศมากเลยคือถ้าน้องรู้จักกรอบเนื้อหา แล้วน้องก็เช็คได้ว่าเนื้อหาตรงนี้คุณยังไม่ได้เรียนเอ้ยแต่ถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจคุณถึงค่อยไปเรียนหนังสือเพิ่มนะคะข้อที่3ค่ะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วจะได้รบกวนเวลากันเล็กน้อยนั่นคือ การค้นหาเพื่อค้นพบข้อนี้ยากสุด ถ้าคุณฟังระบบ admission มาตั้งแต่ต้นน้องจะเห็นเลยนะคะว่ามันต้องรู้จักคณะก่อน 1. ถ้าไม่รู้จัก มันจะเลือกแพทไม่ได้ถูกป่ะ 2. ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกคณะอะไร คุณจะไปเรียนเสริมเพิ่มเติมวิชาใดมันก็ผิดฝาผิดตัวอย่างเช่นคุณอยู่แผนวิทย์อย่างที่พี่บอกเด็กวิทย์หลายคนเชื่อไหมคะว่าตอนเลือกคณะไม่เลือกวิทย์เลย หนีไปบริหารหนีไปเศรษฐศาสตร์ไปรัฐศาสตร์ไปนิติศาสตร์กันเยอะมากถ้าคุณจะหนีแบบนี้นะคุณทุ่มเรียนพิเศษแต่คณิตศาสตร์อย่างเดียวฟิสิกส์เคมีชีวะคุณแค่เรียนเพื่อทำ GPAX ในโรงเรียนเท่านั้นแต่คอร์สเตรียม AD เตรียม N ไม่จำเป็นตรงนี้มันจะมีผลดังนั้นคุณจะต้องค้นหาแล้วการที่เราจะเจอตัวตนได้เนี่ยมันต้องค้นหาตัวเองการค้นหามันมีหลายแบบ เราเริ่มจากการ ลองเข้าไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยนั้นก่อนตอนที่พี่นัทค้นหาตัวตนมันก็ลำบากเหมือนกันต้องแจ้งน้องๆก่อนในครอบครัวพี่คุณแม่พี่จบจุฬาจบอักษรจุฬาแล้ววันๆก็จะนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็จะแบบว่าร้องแต่เพลงน้ำใจน้องพี่สีชมพูหลอมพี่ทุกวันหลอมพี่ทุกวันเข้าจุฬานะลูกเป็นเสียงหลอนกังวานมากเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเข้าจุฬาเราจะเหมือนแม่ไหมเนี่ยคือแม่จะแบบคนละ character เลยอะแล้วแม่ก็จะแบบว่าพูดภาษาอังกฤษแบบว่าน้ำไหลไฟดับส่วนเราในพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแม่ก็จะหลอมเรา จุฬา จุฬาแล้วแม่พี่จะร้องเพลงประจำของจุฬาลงกรณ์ได้อินดี้มากคือร้องไม่เหมือนต้นฉบับเลยคือฟังแล้วนึกไม่ออกเลยว่าเพลงประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาเอาเขาร้องอย่างนี้หรืออีกในหนึ่งคือร้องได้เพี้ยนมากเราก็นั่งฟังตัวนี้มาตั้งแต่เด็กจุฬาจุฬาจุฬาพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าลูกจุฬานะลูกจุฬานะแม่แม่อย่างงุ้นพี่ว่าต้องเจอบ้างแหละสอง คุณพ่อ คุณพ่อเป็นบัณฑิตเกษตรศาสตร์ วันๆคุณพ่อก็จะเป็นต้นแบบด้านการเกษตรคุณพ่อจบคณะเกษตรอีกต่างหาก วันๆไม่คุยกับลูกค่ะนั่งขุดต้นไม้หาพยาธิในต้นไม้รดน้ำให้ต้นไม้คุยกับต้นไม้มากกว่าลูกติดดินมากนอนก็ชอบนอนกับพื้นชอบกินส้มตำชีวิตคุณพ่อก็คนละแนวคุณลูกอีกเราก็รู้สึกว่าตายตายถ้าเราจะเป็นพ่อก็ไม่ได้เหมือนแม่ก็ไม่ได้เริ่มออกเดินทาง พี่ใช้เวลาไปทัวร์สถาบันพี่จะไม่เลือกต่างจังหวัดคือตัวพี่เป็นคนแบบ homesick ขั้นรุนแรงมากคิดถึงบ้านนอนกับแม่จนโตเลยอะทุกวัน นี้ก็แบบว่าก็ยังต้องแบบนอนกับแม่ก่อนพอแม่หลับค่อยย้ายห้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอุ้ยติดบ้านมากติดแม่มากติดทุกอย่างในบ้านแม้แต่ฝุ่นที่บ้านยังติดเลยชอบมาก ก็มีความรู้สึกว่าเราต้องเริ่มเดินทางพี่จึงชวนน้องๆวันไหนบ้างเริ่มเดินทางไปก่อนไปเที่ยวจุฬาไปลองเดินดูจุฬาอ๋อมหาวิทยาลัยเป็นอย่างนี้นะพี่ไปธรรมศาสตร์พี่ไปเดินดูไปถนนทุกซอกพี่ไปศิลปากรไปทุกที่เราเริ่มจากสถาบันก่อนพอสถาบันปุ๊บต่อมาลองมองคณะ ที่เราสนใจเข้าไปในเว็บไซต์ไปดูหลักสูตรบางคนอยากเข้าวิศวะพอเจอเนื้อหาของวิศวะไปต่อไม่ได้เช่นคุณชอบคอมคุณชอบเล่นเกมมากคุณอยากคิดเกมคุณอยากเรียนพัฒนาซอฟต์แวร์คุณสนใจจริงๆคุณเลยจะเข้าวิศวะคอมโดยคุณไม่รู้ว่าวิศวะคอมต้องใช้ฟิสิกส์ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันณวันนี้แต่เมื่อคุณไปเรียนคนเข้าวิศวะคอมใช้ฟิสิกส์และใช้คณิตศาสตร์ขั้นเทพดังนั้นแค่การชอบเล่นเกมแค่การคิดเกมแบบเจ๋งๆแนวๆไม่เพียงพอนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรารู้จักคณะมากขึ้นชอบนิเทศชอบจริงหรือเปล่า ชอบดูโฆษณาต้องหาตัวเองไปเรื่อยๆก่อนเราจึงจะวางแผนข้อต่อไปได้ ข้อต่อมา ข้อนี้ต้องเช็คสัดส่วน อันนี้สำคัญมากหลายคนเตรียมซื้อทูพีซเลยหนูต้องโชว์สัดส่วน บนหน้า โต๊ะเครื่องแป้งการเช็คสัดส่วนนั้นคือคุณต้องไปเช็คนะคะว่า คณะนั้น ใช้องค์ประกอบอะไรเพื่อที่คุณจะได้สอบได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคณะนี้ใช้องค์ประกอบอะไรคุณจะเลือกคณะผิดทันทีแล้วมันก็จะเกิดปัญหาได้นะคะข้อที่5ข้อต่อมา ข้อนี้ ยากมาก ตรงที่ว่าคุณต้องสำรวจฐานกำลังของตัวคุณเอง ว่าคุณเนี่ย มีความรู้ตั้งแต่ม.4 ถึงม.5 เท่าไหร่แล้วแล้วม.6 อะไรอีกที่คุณยังไม่รู้คุณต้องรู้ล่วงหน้าก่อนแล้วว่าคุณจะ เอาอะไรไปเป็นพระเอกในการต่อสู้เพื่อจะเข้าคณะนี้คณะโน้นคณะนั้นอันนี้คือหัวใจที่สำคัญที่สุดนะคะข้อต่อมา ซ่อม สร้าง เสริม สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณสอบติดการเรียนกวดวิชาแบบสเปะสปะเรียนทุกอย่างเรียนทุกคอร์ส มันเหมือนกับคุณไปทานอาหารอร่อยอร่อยฟูจิก็อร่อย MK ก็อร่อยแมคโดนัลล์ก็ชอบโอ้ยพิซซ่าหน้าเยิ้มๆชีสแยะๆสุดท้ายคุณก็ทานได้แค่หนึ่งอิ่ม มนุษย์เรามีแค่หนึ่งอิ่มเรียนกวดวิชาก็เหมือนกันค่ะสมองคุณมีจุดอิ่มคุณจะเรียนเยอะแค่ไหนมันก็จะเจอจุดอิ่มแล้วคุณก็จะจำไม่ได้ว่าไอ้สูตรเคมีสูตรเด็ดๆสูตรนี้มันเก็บไว้ไหนนะมันซ่อนเอาไว้ตรงไหนคุณจะเบลอและจะเอ๋อไปเลยนี่คือภาวะการบริโภคกวดวิชาเยอะเกินไปหาจุดอิ่มของตัวเองให้เจอดังนั้นซ่อมเพื่ออะไร วิชานี้อ่อนมากแต่คุณทิ้งมันไม่ได้เพราะมันใช้ O-NET 5% เหมือนกัน ดังนั้นคุณต้องซ่อมสร้างกรณีที่เมื่อคุณเช็คหลักสูตรแล้ว โรงเรียนคุณหรือที่กวดวิชาคุณยังเติมให้คุณไม่ครบคุณต้องสร้างองค์ความรู้นี้ด้วยตัวเองจะวิธีใดก็ตามเรียนพิเศษอ่านเองถามครูติวกับเพื่อนคุณต้องหาให้เจอว่าอะไรที่คุณต้องสร้างและ3คือเสริมหลายคนคิดว่าตัวเองเก่งวิชานี้แล้วแล้วชะล่าใจมันเป็นพระเอกแล้วแต่พระเอกมันตายตอนจบได้ถูกไหมมันไม่ได้แปลว่าพระเอกกับนางเอกมันจะ happy ending กันได้ดังนั้นจึงต้องมีการเสริมวิชาที่คุณแข็งแกร่งที่สุด ข้อที่7ใกล้จะหมด การอ่านหนังสือในยุค admission อ่านแบบปัจจุบันที่อ่านไม่ได้แล้ว คุณจะอ่านหนังสือพี่ไม่รู้คุณอ่านหนังสือแบบไหน แต่ admission ต้องอ่านหนังสือแบบนี้จึงจะฝ่าฟันมันไปได้และสอบใหญ่คือตุลาคม ที่จะเป็นช่วงเวลาของ GAT PAT ครั้งที่1ของพวกคุณ ดังนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ คุณยังเรียนไม่จบคุณจะเอาอะไรไปสอบดังนั้น3เลนคือปัจจุบัน อย่าลืมว่าปัจจุบัน น้องๆต้องสอบในชั้นเรียนถูกไหมแล้วเราใช้ GPAX ถึง 20% คือ 6,000 คะแนน 2 เราใช้ GPAX ในการเข้ารับตรงอีกซึ่งส่วนใหญ่จะกำหนด 2.7 3.0 3.5 จะมีเกรดที่เข้มข้นขึ้นหลายระดับดังนั้นคุณต้องอ่านปัจจุบันอ่านเพื่อใช้สอบ แล้วในตารางอ่านหนังสือแต่ละวันต้องแบ่งให้ได้3เลนอ่านปัจจุบันเพื่อใช้สอบย้อนกลับไปทวนอดีตของม.4 และคุณต้องอ่านอนาคตที่อาจารย์ยังไม่ได้สอนไม่อย่างนั้นตุลาคมคุณจะไม่มีความพร้อมในการไปสอบเนื่องจาก admission มันสอบก่อนที่คุณจะเรียนจบนี่คือการเปลี่ยนของระบบที่ทำให้การอ่านหนังสือต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะ และข้อที่8ค่ะ ข้อนี้อาจจะไม่โดนใจใครหลายๆคนแต่พี่เชื่อว่าการกวดวิชาไม่ใช่เรื่องเสียหายเราทำได้เราเติมได้อย่างตอนพี่นัท สอบเข้ามหาวิทยาลัย พี่ไม่ กวดวิชาเลย พอพี่รู้สึกว่าเวลาอยากได้เวลาในการอ่านหนังสืออยากได้เวลาในการจดจำพวกคุณน่าจะเป็นเหมือนกันคือไม่มีเวลาอ่านหนังสือเพราะคุณเอาเวลาไปเรียนซะทั้งหมด จริงๆการทำข้อสอบไม่ได้อยู่ที่การรับอินพุตนะ ไม่ได้อยู่ที่การรับข้อมูลนำเข้าที่กวดวิชาให้คุณหรือโรงเรียนให้คุณนะ มันอยู่